ไปดูที่ทางด้านของ เคียซ่า
อ่าเฟเดริโก
นี่ก็อ่าใช่เคียซ่านี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่หลายทีมให้ความสนใจ
เคียซ่า
แต่ล่าสุดเห็นบอกว่าโอเอคือนักเตะอยากมาเล่นที่พรีเมียร์ลีกแล้วก็ส่งเอเจนต์มาคุยละกับสโมสรในกรุงลอนดอนนะ
ครับ อืม เหรอ
คือจะมาเล่นพรีเมียร์ลีกแต่อยากอยู่เมืองหลวง ก็คือไปคุยกับเชลซีกับท็อตแนมฮอตสเปอร์คือตัวเขาเองเนี่ยนะด้วยความว่าไม่มีแบบเอาตรงๆก็คือไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของกุนซือคนใหม่ของยูเว่ก็คือมอตต้า
เรื่องมากอีก เด็กก็มาต้าปล่อยเลยอ่ะ
ใช่ดิเอโกมอตต้าในฤดูกาลหน้าเออบอกไปเลยไปคุยอะไรกับใครก็ได้
ขั้นไม่แพงไป
นะคะก็เปิดกว้างแล้วก็ไม่ได้ไป pre-season กับสโมสรด้วยนะอย่างนั้นเลยอ่ะเบซิกตัสเองคือติดต่อมานะคะแต่เคียซ่าก็แบบว่าเหมือนแบบปฏิเสธไป
อืม
คือนักเตะต้องการที่จะย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกมากกว่า แล้วก็ทางสื่ออิตาลีเขาก็เลยบอกเปิดเผยว่าเนี่ย มีการส่งเหมือนเอเจนต์เนี่ยก็คือไปคุยกับทีมยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกแต่เป็นทีมในเมืองหลวง
ครับ
<laughs> ไปไปไปคุยในกรุงลอนดอน
อื ม
ก็คือเชลซีกับท็อตแนมฮอตสเปอร์
อืม
นะคะแล้วก็สเปอร์เนี่ยแพทเทนเบิร์กบอกว่าทางด้านของฟลอเรนแพทเทนเบิร์กซึ่งก็เป็นสายข่าวที่แบบน่าเชื่อถือได้คนหนึ่งเขาบอกว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์ให้ความสนใจนะอยากจะคุยแต่ยังไม่ได้มีการเจรจาเป็นรูปธรรมอะไรในตอนนี้
ครับ อืม อืม
อืม อ่ะส่วนเรื่องข่าวของฝั่งเดอบรอยที่หนาหูมากสักอาทิตย์ที่แล้ว
ครับ
ว่าแบบเนี่ยตกลงกันเรียบร้อยแล้วจะย้ายไปซาอุดิอาระเบียนู่นนี่นั่นเป๊ปมาแล้วใช่ไหม
เป๊ป here we here we not go
Here we not go
he stay
<laughs> He stay ไม่ไปไม่มี
นะครับ ครับ เออ
ไปเอามาจากไหน
เป๊ปก็บอกว่าอยู่ต่อที่แมนซิตี้แน่นอน
ค่ะ
ถ้าพูดกันแบบวงในก็ถ้าผมอยู่อ่ะ
เออ
ผมจะปล่อยเดอะบอยไปเหรอไม่ปล่อยแต่ว่า
ใช่แต่เป๊ปเขาก็แบบแบ่งรับแบ่งสู้แล้วนี่ว่าเออเขาก็ไม่ได้จะไปไหน
อ๋อเหรอ
อืม
ก็ต้องพูดแบบนี้ตอนเปิดซีซั่นไปก่อนแล้วนะ
<laughs>
เพราะฉะนั้นเควินเดอะบอยนะครับจากตอนแรกที่โอ้โหจะไปลีกซาอุเซ็นสัญญากันเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ ไม่มีอะไรในกอไผ่นะฮะอยู่แมนซิตี้ต่อแน่นอนนะครับแต่ขณะที่ฮูเลียน อัลวาเรสเองเนี่ยก็ ทำมีคนถามกันนะว่าเอ๊ะทำไมเป๊ปถึงปล่อยให้ไปเล่นโอลิมปิกเกม
อืม
เขาบอกอนาคตยังอยู่กับแมนซิตี้นี่แหละแต่ว่า ตัวของผู้เล่นเองอะ เดินมาบอกเขาว่าขอไปเล่นรับใช้ทีมชาติ
ขอไปเล่นอืมไปช่วยชาติหน่อย
แล้วเขาก็มองว่า
มองว่า
มีฮาแลนด์แหละ <laughs> เอาตรงๆเอาตรงๆ
มองว่าอย่า dead air ดิถึง
คือเขามีฮาแลนด์แหละไม่นั้นเขาไม่ปล่อยหรอก
<laughs> เออไม่เป็นไร
แล้วก็เหมือนกับไปก็เสริมก็ถูกเขามองประโยชน์หลายฝ่ายถูกป่ะ
อืมใช่ ค่ะ ใช่แล้วก็มีเรื่องของประเด็นของฮูเลียน
อืม
อัลวาเรสนะคะที่คือนักเตะออกมาพูดว่าหลังจบโอลิมปิกเขาจะขอพิจารณาตัวเอง
อืม
ว่าแบบคือไม่อยากนั่งเป็นสำรองแล้วอ่ะอยากย้ายไปเล่นแบบที่อื่นหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม เนี่ยครับอันนี้เป็นหนึ่งในข้อสงสัยว่าที่ปล่อยไปเนี่ยเพราะว่าตัวนักบอลรู้ว่าอยู่ก็สำรองไม่ได้ลงหรือเปล่า
อ่า ใช่ซึ่งเป๊ปเองเนี่ยนักข่าวก็ไปถามเรื่องนี้นะคะเขาบอกว่าเห็นข่าวแล้วล่ะแต่ว่าอัลวาเรสเองก็ต้องมาแจ้งความต้องการของตัวเองกับทีมด้วยตัวเองนะตอนนี้ยังไม่ได้คิดเรื่องหาใครมาแทน
อืม
อาวาเรสก็ต้องรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นเป๊ปบอกว่าเนี่ยก็รู้ดีแหละว่าอาวาเรสเองต้องการลงเล่นในเกมสำคัญแต่คนอื่นก็ต้องการเช่นกันเพราะว่ามันมีนักเตะแบบตั้งเยอะแยะในทีมนะแล้วก็เดี๋ยวต้องรอดูว่ายังไงแล้วเดี๋ยวเนี่ยมันมีเรื่องของฟีฟ่าและยูฟ่าที่มีปรับโปรแกรมสโมสรโลกจำได้ไหม
ครับ อืม อืม
ที่เราเคยคุยกันว่าหมูจะอะไรขนาดนั้นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็เปลี่ยนระบบมันก็เลยกลายเป็นว่า
ใช่
แบบเป๊ปเองอ่ะออกมาบอกว่าเฮ้ยเรื่องนี้เอาจริงคือเป๊ปเป๊ปก็เป็นหนึ่งสมัยก่อนมีเป๊ปกับคล็อปอะที่เขาจะรุมด่ากันเรื่องเนี้ยว่าแบบสามองค์กรรวมถึงพรีเมียร์ลีกด้วยนะว่าบรรดาผู้บริหารฟีฟ่าเอยยูฟ่าเอยพรีเมียร์ลีกอ่ะไม่เคยเห็นแก่นักเตะเลยผู้จัดการทีมอ่ะยังนึกถึงนักเตะว่าแบบอะไรเอ้ยโปรแกรมที่มันเยอะไปอะไรพวกนี้มันทำให้นักเตะอ่ะเป็นอันตรายต่ออาชีพของตัวเองการใช้ร่างกายที่มันฝืนไปเอออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เอาแต่เงิน อืม ทดเวลาบาดเจ็บนาน อืม
แต่องค์กรอ่ะไม่เคยคิดเลยคิดแต่เหมือนเรื่องแบบเรื่องเงินน่ะเพราะฉะนั้นองค์กรเนี่ยต้องปรับการแข่งขันใหม่แล้วก็ยังบอกอีกว่าปัญหาเรื่องนี้ไม่มีวิธีการแก้ปัญหาเพราะไม่มีความตั้งใจที่จะแก้ปัญหา
อืม <chuckles>
คือมันมันเห็นอยู่แล้วคือแน่นอนทีมก็อยากมีการเตรียมพร้อมที่เหมาะสมแต่เป็นไปไม่ได้เพราะดูโปรแกรมทั้งทีมชาติเอ่ยแล้วก็ไอการแข่งขันทุกองค์กรที่ประเดประดังเข้ามาฟีฟ่าก็อยากจัดยูเอฟ่าก็อยากจัดเจ้าของการแข่งขันทุกรายการก็อยากจัด
ถ้าแก้แก้ไปแล้ว เออ อืม อืม
ก็อยากจะได้นักเตะที่ดีที่สุดลงเล่นเพื่ออะไรมันก็ดึงมูลค่าทางการตลาดได้
ใช่
ซึ่งในฐานะผู้จัดการทีมเขาก็ต้องพูดการผู้เล่นที่ดีที่สุดเหมือนกันแต่ก็ทำไม่ได้เพราะว่านักเตะต้องการพัก
ครับ
อันนี้อย่าลืมนะว่าก่อนหน้านี้เป๊ปก็เคยวิจารณ์แม้กระทั่ง pre-season เลยด้วยซ้ำเพราะเขาก็ไม่ได้
ใช่
happy กับการที่ pre-season น่ะทุกคนนึกออกปะควรจะไปอยู่ในแบบรีสอร์ทเก็บตัวซ้อมมีอุ่นเครื่องแบบปิดไม่ต้องไปทำกิจกรรมอะไรมากมายแต่ในเชิงธุรกิจของโลกฟุตบอลสมัยนี้มันทำไม่ได้
อืม ใช่
มันกลายเป็นว่าเนี่ยก็ต้องไปอเมริกากันไปแล้วอะไรวันนี้ก็ต้องมีอีเวนต์อ่ะมี fan zone มีไป
คือมันเป็น super business ไปแล้วไง
เจอสปอนเซอร์เปิดร้านใหม่
ไม่ทำก็โดนด่า
เออไปทำก็โดนด่าทำคอนเทนต์คือทุกอย่างมันกลายเป็นแบบเอาแล้วอะไรคือสิ่งที่ควรจะเป็นใน
อืม
pre-season กันแน่แบบเนี้ย
ใช่ แล้วก็เอาตามตรงจะมาบอกว่า อ้าว เขาไม่ต้องลงสิ โอ้ ไม่ได้นะฮะ คือมันก็ต้องส่งไปแทบจะทุกถ้วยแล้ว
ก็คุณเห็นปีที่แล้วมาปั๊บ
อืม
ไอ้ pre-season ของเมเจอร์ลีกอะ
ครับ
ที่แบบคนแห่ไปซื้อฮ่องกงอะ
อืม
ไปซื้อตั๋วแล้วพอเมสซี่ไม่ลงโอ้โหเป็นประเด็นอย่างรุนแรงอะไรอย่างเงี้ย
เรียบร้อย ใช่
ทุกคนก็คือแบบอย่างแม้กระทั่งเอาง่ายๆไปอเมริกาอย่างเงี้ยบรรดานักเตะดังๆที่เอ่ออยู่กับทีมชาติไปถึงรอบลึกๆไม่ได้ไปบางทีแฟนยังด่าเลยเอาซื้อมาไม่ได้ดูคนนี้คนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันก็ยากอะ ยาก <laughs> บอกเลยค่ะ
บางทีไปขายตั๋วเขาแพงไง พอเขาไม่ได้ก็เขาก็ด่าใช่ไหม
อืมใช่นะคะ
อืมครับ